พวกเราคงคุ้นเคยกับอีเกียเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ดังจาก Scandinavia แล้วชาวสแกนดิเนเวียนล่ะครับเขาแต่งตัวกันยังไง ในเสื้อผ้าแนวคลาสสิกเองเนี่ยวัฒนธรรมภูมิอากาศ และกระทั่งภูมิประเทศ ล้วนมีผลกับสไตล์มาก ๆ ไม่ต่างกับเฟอร์นิเจอร์เลยครับ สิ่งหนึ่งที่ strong มาก ๆ ในท่วงทำนองของ Saint James Oslo แบรนด์แนวคลาสสิกจากนอร์เวย์คือความเรียบง่าย กลมกลืนและใช้ได้จริง คุณไหมครับ แต่ทั้งหมดนี้อาจจะต้องเริ่มทำความเข้าใจในตัว Founder อย่าง AJ Dee อดีตดาราชาวฟิลิปปินส์แล้วยังเป็นนายแบบและอดีตนักกีฬาว่ายน้ำด้วย เขาแต่งงานกับภรรยาชาวนอร์เวย์และย้ายไปอยู่นอร์เวย์ได้ราว สิบ ปีแล้วครับ ทุกวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะยังหล่อเฟี้ยวแล้วก็ยังเป็นนายแบบอยู่ ในฐานะคนเอเชียที่ได้เข้าไปซึมซับวัฒนธรรมสแกนดิเนเวียน ในฐานะคนที่ทำมาแล้วหลายอาชีพ และที่สำคัญในฐานะคนชอบแต่งตัวที่ดันมีอาชีพเป็นนายแบบด้วยทำให้ Saint James Oslo มีความชัดเจนในแนวทาง แต่ไม่ยึดติดในกรอบ เขาไม่สนเลยครับว่าอะไรคืออังกฤษ อะไรคืออิตาลี อะไรคือเอเชีย อะไรคือยุโรป เขาสนแค่ว่าอะไรเหมาะที่สุดในแต่ละสภาพแวดล้อม อะไรคุ้มค่าที่สุด ดีที่สุด และเข้าถึงง่ายที่สุด แจ็คเก็ตทั้ง สี่ แบบที่เขาเอามาเปิด เอ็ม ที เอ็ม ในไทยเป็นครั้งแรกที่ร้าน Three Shoes สะท้อนตัวตนของ Saint James Oslo ออกมาได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไลฟ์สไตล์แบบไหน มันต้องมีแจ็คเก็ตจาก Saint James Oslo สักแบบ สอง แบบเนี่ยแหละครับ ที่จะช่วยยกระดับไลฟ์สไตล์ของคุณได้แน่นอน เห็นเป็นแจ็คเก็ตที่ดูใช้ง่ายๆได้ทุกวันแบบนี้ detail เขาเนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยงกับสูทหลักแสนได้เลยนะครับ ผมให้น้ำจิ้มไว้เท่านี้ก่อนละกัน เดี๋ยวจะพาไปดูแจ็คเก็ตทั้ง สี่ แบบของ Saint James Oslo อย่างละเอียดกันอีกทีครับ